สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีแม่แม่พี่พี่นานา เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบอนครับ มื้อนี้บ่าวบอยพาพี่น้องมาเลาะ ดงป่าหน่อไม้คือเก่าครับผมพี่น้องครับ มื้อนี้เป็นเสาร์ของวันที่ เอ่อบ่แม่นเสาร์แม่พี่น้องสวยของวันที่สามสิบเมษายนมื้อนี้มาสวยๆครับผมพี่น้องครับ มาแบบเปียกๆครับผมพี่น้องลุยน้ำมา เปียกเอเลยพี่น้อง เปียก เปียกหมดครับผมพี่น้อง มื้อนี้อากาศร้อนๆเล่นน้ำแต่เช้าครับขามขามมา มื้อ ว่านี่วันวันที่ยี่สิบเก้าบ่าวบอยไอหาอยู่ฟังพุ่นนะครับหาอยู่ฟังพุ่นกับพี่สีบัดนี้ <coughs> มื้อนี้พี่สีบ่มาบ่าวบอยก็เลยย่างขามน้ำมาครับน้ำย่างขามคลองมาน้ำเพียงพี่พี่น้อง เปียกหมด มื้อนี้สิโชคสิมานบ่เดี๋ยวจังไดมาติดตามกันครับสิได้หน่อไม้บ่ครับผมสวัสดีครับ เตาครับเตาพี่น้องเห็นบ่ครับเตาคันงุ่มๆ เตาแรกแหกมานของบ่าวบอยครับนี่เตาแรกเตาแรกครับ เตาแรกสวยๆครับหน่อไม้ต้วมครับหน่อไม้ต้วม นี่ โอ้ย สวยงามอยู่ครับสวยงามอยู่ อันนี้อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย แม่นหน่อไม้บ่พี่น้องจะปลายเพื่อไปอยู่ครับ พี่น้องผม นี่นี่ อู้หน่อไม้ หน่อไม้หน่อไม้ อีกหนึ่งเตาครับผม ปุ้ยหน่อหนึ่งทั้งเทิงคุณพี่น้อง หน่อหนึ่งทั้งกอ โอ้ย นี่ขาดแล้วครับ หน่อไม้ต้มพอดีเลยครับ มีอีกไหมเอ่ย ครัวก่อนพี่น้อง โอ้ก็จะสับเอานิดหน่อยไง สมัยแต่ว่าบ่อยน้อยๆครับผม แม่พาไปหาหน่อไม้ไฟใหม่พี่น้อง ไปหักแหนงแหนงหน่อไม้โจดแหนงหน่อไม้ไฟใหม่เนี่ยครับ เราเพิ่นก็เอามาต้มหูดกินนะครับต้มแล้วคนก็หูดกินไม่ได้ปอกเปลือกได้ครับผมพี่น้อง หูดกินเป็นคอเป็นบ้องกินกับแก้วกับปน อันแซ่บใช่ได้หรอครับบัดนี้ คือ คือเห็นแต่สมัยตะกี้ ขอบคุณนะครับ รอต้มสามีกระแซ่บแล้วครับผมพี่น้อง ครับอีกอันนึงครับ พี่น้อง โอ้ คางาไผ่ สวัสดีครับ นี่ สวยงามสวยงาม ครับผม ขาวขาวอ่อนๆ บ่มีหน่อใหญ่หรอกครับผมหน่อไม้ น้อยน้อยนี่ครับพี่น้องให้พี่น้องซอยเบิ่งซอยแง่งซอยลุ่นไปน้ำกันครับผม อึ๊บ อ่าน ต้มครับ ต้มก็ได้แกงก็ได้ครับแล้วแต่เฮา หน่อไม้ช่วงนี้ หน่อเตาเพิ่นเข้าไปปอกแล้วก็ทุบเป๊ะๆครับ ปูนครับพี่น้องครับเตาหนึ่งเตาหนึ่ง เตาหนึ่งเตาหนึ่งเอาจังไหนเนาะบัดคือค่าตอนนี้พี่น้อง คือสิได้งัดทั้งใดล่ะพี่น้อง อ๋อขากอไผ่เออ น้ำน้ำน้ำ น้ำน้ำครับ นะครับ หน่อนี้จะเอายังไงเอ่ยงัดเอารถบ่พี่น้อง โอ้ย อะไรก็เอาตัว นี่ขาดแล้วครับขาดแล้ว โอ้ยสวยสวย สวยสวยครับสวยจนสายมึง ตะปายก็เอาพี่น้อง <laughs> นี่ตะปายครับ แหนงแหนงหนึ่งครับผมพี่น้องแหนงแตกเทเวียอยู่ครับ นี่นะครับได้แล้ว นี่แหนงหนึ่งครับ อีกแหนงหนึ่งครับนอนไม่ไล่ๆพี่น้อง โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ เอาแหนงนี้ก่อนครับ เดี๋ยวเราก็จะสับได้ สับเลยครับ โอ้ย ใส่มันขาดไป ขาดแล้วพี่น้องขาดแล้ว อ่าน ไปเติมกันครับ มึงอีกนอหนึ่งครับผมพี่น้องนอนี้นองามอยู่ครับ โอ้ย นั่นครับ นี่เห็นบ่ครับข้างในกันครับผม โอ้ย สวัสดีพี่น้องพี่น้องเลยหนึ่งสอง โอ้ย โอ้ย ขาดหรือยัง ขาดแล้ว สับโอ้ได้สองเปียงเลยพี่น้อง <laughs> ได้สองเปียงพี่น้องเลย พูดน่ะ นั่นเปียงหนึ่งกำลังจะออกมาให้พี่น้องเบิ้ง โอ้ยมุมมุมจุกเอาดอก อืม โอ้ยพี่น้องครับผม อย่างสวยครับนี่เปียงหนึ่งครับนี่เปียงหนึ่งพี่น้อง <laughs> นี่สองเปียง เปียงนี่แกบ่อดอก เอาเตียงนี้นะครับผมพี่น้อง พอดีครับ เออพี่น้อง น้องใหม่ร้อยฟ้าพี่น้องน้องใหม่ร้อยฟ้า เครื่องเงาคุณครับผมพี่น้อง เครื่องเงาเพียงแอว น้องใหม่นอนี่ขอบคุณอาจอยเด้ออาจอยจงมาให้ครับนี่ <laughs> มันอยู่สูงหลายอาจอยเหลียวบ่เห็นบ่นอนี่ นี่ครับห้อยอาจอยเอาครับนี่นอนี่ครับ <laughs> จักแมนบ่แมนบ่โปรดิพี่น้อง ต้องใช้เป็นอาจอยแล้วครับมาดูกว่ามู หนึ่งสองซับยากนี่ได้แล้วครับได้แล้ว พูนะ สวยงามสวยงาม ขอบคุณเพนโซพาร์ท อุ้ยพี่น้องพี่น้อง ก่อนนี่ต้องขอบคุณพี่น้องที่เพิ่นจงไว้ให้ครับ ผู้ใดเขากระซังครับผมแต่เพิ่นบ่เอา นี่ พูนะ จุดขึ้นเหี่ยวพี่น้อง เหี่ยวลาดฟาดอยู่ หนอนี้ต้องขอบคุณพี่น้องนะครับที่เข้ามาแล้วมีแต่คนกายไปกายมา โอ้ยพูดนะ อุ้ยได้แล้วครับได้แล้ว ชุบบีบีครับผมแต่ว่าจะเห็ดตอนมุนไหลนะครับผมมันสิบ่ได้ยำ นะครับ โอ้พี่น้องครับ สองนอนี่บักงามพี่น้องครับ สองนอนี่ต้องขอบคุณชาวบ้านที่เพิ่น บ่เขาครับบ่เขาก้อนี่พี่น้อง นะ ขอบคุณชาวบ้านนะครับขอบคุณเพนโซพาร์ทนะครับ ผู้ไม่สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ คุณครับผมพี่น้อง นี่ หนึ่งอันมาแล้วครับหนึ่งอันที่สองครับ นี่อุ้ยแบบสวย สวยงามสวยงาม ไปสองอันครับผมพี่น้อง ขอบคุณแผ่นดินครับ อันแห้งแล้ง ที่มีหน่อไม้ให้ซับครับผม เอออุ้ยหน่อนี่พี่น้อง หน่อไม้หนีบครับไม่ใช่หน่อไม้ปลายป่าครับหน่อไม้หนีบ โอ้ย หน่อไม้หนีบครับ อุ้ย ได้แค่นี้ก็ได้ต้มอยู่นะครับ อืมนี่ นี่ เอาครับนี่แหละครับผมพี่น้อง มีหน่อยกินตามหน่อยครับ ครับผม พี่น้องครับนี่ครับนี่ครับนี่ครับเตาหนึ่งเตาหนึ่งครับผม เตาหนึ่งเทิงโขกครับ สับเลยครับสับเลย อืมเตาใหญ่อยู่ ต้มต้มครับต้ม โอ้ย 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 พลังลมปาน อุ้ยครับได้แล้วครับ เต่าสวยอยู่ครับผม เปิดพี่น้องเต่านี่ครับ เต่านี้สวยงามเลยไม่มีใครเห็นครับหน่อนี้ โอ้ย โอ้เต่านี่แบบอ้วนเลยพี่น้อง หาหมองเขากันพี่น้องผม นี่ครับทั้งกอไผ่พี่ครับ สับเลยสับเลย โอ้ ขาดแล้วครับขาดแล้ว โอ้เต่าแบบใหญ่ครับเต่านี่ อ้วนเลยครับอ้วนอ้วนอ้วน อุปุอยู่พี่น้อง ครับ เต่าบกอ้วนเลยครับ ปลากระแห้งแห้งบ้างนะครับผมพี่น้อง แบบแห้งเลยแห้งแรง ข้างหลัง เบาบอยครับ มันครับผมพี่น้องครับพี่น้อง มือว่านมือก้อนนี่กับพ่อมิมกับพี่สีครับมือนี่กับพ่อพ่ออีกครับ พุ่น มิมมิมมิมพี่น้องห้างบักไงเลย พุ่นน่ะสองห้างแล้วครับบ้าบอยพ่อนี่ โอ้ยคันแมนมาเอาได้เด้ครับผมพี่น้องนี่ แต่เราไม่ได้ฆ่านะครับเราเอาแค่รังครับ เพราะว่าเราอยากครับหิวโหย นอหนึ่งเบย ขอบคุณ ขอบคุณและขอบคุณที่การุณเก็บไว้ให้ หน่อไม้หน่อหนึ่ง ขอบคุณนะครับพี่น้องหน่อบักไงขอบคุณครับ เอาหน่อไม้หน่อนี้กันครับพี่น้อง สับเลย บุ้ย เสียงเสียงเสียงอยู่ไหนเสียง สุดยอดครับ พี่น้องบ่าวบอยว่าเสียงอยู่ไหนเสียงพี่น้องก็ ฮิวให้ในเด้อ <laughs> กันพี่น้องฮิวให้บ่าวบอยแล้วก็ไปกินยาน้ำบ่าวบอยบัดนี้ครับ ไปกินยา ขาดยาพี่น้อง แต่ไปเบิ่งน้ำกันอีกครับ พี่น้อง บ่าวบอยสิบุกเข้าไปครับ เห็นหน่อไม้หน่อหนึ่ง พุ่นถิ่มเสียมไปเสียมไปก่อนหรอพี่น้อง โอ้ย บางนอก็เห็นบางนอก็บ่เห็นเออโอ้ยน้ำเสียบดาก ป๊าดเสียบข้าจีดีบาด โอ้ย โอ้ยตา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 ย <laughs> โอ้ตายตายตายเบิ่งหน่อไม้นอนี่พี่น้อง บางนอก็เห็นบางนอก็บ่เห็นนะครับผมพี่น้องอันนี้อัน เสียงเศร้าสิเป็นสิตายนี่พี่น้องอัน แมบ นอนหมาบ นอนหมาบนอนแมบ เอียงหมาบปฏิว่าเอียงแมบ นอนแมบครับผมพี่น้อง บางนอกับพี่น้องก็เห็นทักมาหาบ่าวบอยว่าบ่าวบอยก็บ่เอานอนี่พัดว่า เพื่อนพี่น้อง ก่อนที่ไปเอานอนั้นมาเอานอนี้ก่อนครับผม <laughs> เพื่อนเพื่อนพี่น้อง น้ำใหม่แต่ละกอมันก็คือกันพ่อลูกพี่น้องจักเหมือนอยู่เกียร์ใดบุ เออโอ้ย ยกหัวขึ้นก็บ่ได้ ปาดนอนนี่คืองามแต่พี่น้อง อาบุย ปาดผู้ใดมาเอานอนนี่ทำไมใหญ่แท้ พระเจ้าเอาไปก้อนพี่น้องนอนนึงนี่ว่าไว้ได้นอนนี่ครับ สับเลยครับสับเลยอุ๊บนี่ นะครับ มึงพี่น้องเอานอนนี่ไปครับผม นอนบักใหญ่นึงเขาจะเอาไปก้อนครับมันจะเปียก มันจะเปียกพี่น้องมันจะเปียก โอ้ยโอ้ตาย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  เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันอีกครับผม เฮ้ย เสียงแพ้ละไอบาทนี่ เฮ้ย
โอ้สวัสดีเบ้า
โอ้ <laughs> บ่าวตองครับ
มาแล้วบ่
บ่าวตอง
โอ้
ไอ้ไส้ พี่ตองครับ
ครับสวัสดีครับโอ
โอ้เสีย้
ยน้องใหม่คือคักเห็นปะ
ใช่เสียไหมก็เท่เลย ใส่เห็นบ่หน่อไม้ ใส่หน่อไม้
นี่ตาหนึ่งหน่อย
นั่นแม่ซับเอาแม่
โอ้ย
ซับซับ
หน่อยเกินไป
โอ้ย ให้นั่งสักเมื่อยก่อนถ่ายเอาเบ้าตองถ่ายเอาอ้ายเพิ่นนั่นซับหน่อไม้ก่อนครับ
โอ้ย หน่อใหม่ใหญ่คือคักแถวของบ่าว
มีแตะเตางาม
อืม
โอ้ยเสียมก็ได้
โอ้ยมาเบิ่งไฟแว่ลงมาสิ
คิดว่าเจ้าของแขนยาวว่าถอก็เลยว่ากะว่าเอาอันเสียมกับแขนใส่กันบ่
เออแม่นยื่นไปอีก
<laughs>
เข้าหาหมู่บ้านนี่ไปเที่ยวนี่
หาหมัวนี่
แม่นต้นห้อยซับยังเขียวๆอยู่ ที่เจ้าบ่ซับไปบ่
โบนะ ผมบ่ได้มาขามาหนีเลย เมื่อวานนี่ผมไปพูน ฟังหนองพุ่น
ต้นตาหน่อย นี่
เมื่อวานนี้ผมไปหนองใส่คือว่าน้อยใหญ่ยาวๆ
พูดอยู่ขวาข้างหลัง
ไปข้างหลังข้างใด
พูด
นี่บ่
พูด
ไปเบิ่งหน่อไม้น้ำอายครับ
เงาอาลาดอยู่เทิง
ปาด โว้ยบักสูงหนึ่ง ผู้ใดก็สั่งบ่เอาเถอะ
เอาจังได๋เขาเอาข่อยมาสิได้
โอ้ยของที่พี่น้องอันนี้ของแท้ของแท้ก็สิหมุนได้ อืม นี่ทำไมพ่อต้องอะไรอยู่ก่อนนี่บ่อะไรอยู่ก่อนนี่บ่นี่
บ่นี่สองอันมันจะลงมาเลย ลงมาถือไฟไปมาเบิ่งไฟซื่อๆเลยลวงมา
อืม นู่ มึงพี่น้อง หมุนอีกก่อน ไอ้เพิ่นว่าเพิ่นเห็นหน่อไม้แล้วครับ เออโอ้ย โอ้ย น้ำกอตา อืม
นี่สามเหี่ยวเลยครับ
ใช่ล่ะ
นี่เหี่ยวหนึ่ง
เฮ้ยไอ้คอย
นี่เหี่ยวหนึ่ง
คอยหมุนน้ำเจ้าคอยสิไปล่ม
คุณอยู่ข้างในอีกเหี่ยวหนึ่ง เห็นแล้วบ่
สาม สามเห็นสามแหนง
โอ้ย
ยื้อ
เสียแล้ว
ยื้อสิ ยื้อยื้อ
เห็นอยู่บ่ล่ะ
นี่ดีนี่นี่ ฮักดังฟังเสียง นี
อ่า
่
ได้แล้ว
นะครับ
ฮะ
หนึ่งแหนงครับ
แล้ว
หนึ่งแหนงหนึ่งแหนงเลย
รอทั้งหลุมมันจะนะ
อีกสองอันครับ สองอันพี่น้อง โอ้ยหายใจปลาละ
ปลาเนี่ยเลยเนาะ
ก็เดือดคักแท้
ว้าว โอ้น้ำปัก
เดือดคักเนาะ
น้ำปักดากละบาน
ห่วย ว่าหันกันน้ำปักดาข่อย
บ่ได้อันนอเหย้าคือบ่ได้นอต่ำคือบ่าวเพิ่นครับ
เป็นกินของสูงครับบาบอยกินของต่ำต่ำ
อ่า
อ้าวหักมาเลยครับ
หมดแล้ว
คอนเลยครับ คอนเลยครับคอนเลยครับ
จะเห็นอันนี้บ่
สามีก็ได้หมกอยู่ด้วยพี่น้องเห็นนิดหน่อยนี้ได้หมกหนึ่งพอดีครับนี่ นะครับเห็นยังไง ฮะ
เจ้าเห็นอันแม่นี่หรอบ่
บ่แล้วมาบ่
มาน้ำกัน
อยู่ใส่ละ
ยังได้เอิ้นแล้วตี
พี่นี่ พี่นี่ เทิงโน่นบ่
โอ้ย
จะไปง่อยก้อนขี้หินอย่างอยู่หันที่บ่เป็นล่มบ่
นี่ว่าสิเอาเสียมหนา โอ้ยไป ไปไป ไปตัดเอาไม้ก็เนี่ย
นั่นเสียมของผมนั่นก็ได้พอดี
ย่อยอยู่แต่ว่าอวบ
อวบอวบ
แต่ว่าบุอูมครับ
โอ้ไว้นี่ขวายยันจะไปหล่ม มือเหี้ยง
มาแต่ส่วงงานที่แรกคุณ
ครับอีกนอหนึ่งครับ
อวบอวบ
แหนงหนึ่งอวบอวบ แหนงหนึ่งแหนงหนึ่ง อู้เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้ว
อวบอีกแล้ว
โอ้ ไปกินหน่อไม้ไฟใหม่ครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวเฮ็ดอันนั้น ไม่ใช่ปูนไว้เพิ่นว่าหัวมา
เฮ็ดเฮ็ด ไปเก็บผักอันนั้นดิ
ฮะพักอีถก
ไปอีโทกบ้านเขา
หาย
เก็บไปอีโทกบ้านเขาแกงใส่
ได้ล่ะ ได้ได้ล่ะ
นี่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  โอ้ย <laughs> พี่น้อง หมุนอีหลีดิพี่น้องนี่นั่นนั่นเห็นไหม เห็นไหมเอ่ย นี่ แมน แมนบ่ล่ะ แมนอยู่
โอ้ยงามเลยครับ
มันอยู่ฝั่งปุ่นอ่ะมันอยู่ฝั่งปุ่นไว้ไว้ไว้
ขาวจานผ่าน
ครับ เอา มันบ่มีเนาะ
ยอดมันหาย
มันบ่มีเนาะมีแต่ยอด <laughs> โอ้ยพากันตัวกันแล้วไปนี่ว่ะ
โอ้ย งานนี้มันมีหยังงานนี้งานนี้มันยอดมันปัวโปง
มันบ่มียอดบ่มีแต่เงาออกก้อนวะ
โปงตะโบกมัน
มีแต่โบก งานนี้มีแต่โบกครับ
ไอ้นอไม้ที่เว้ย
ฮอนหลายตายก็ล่าเหมือนแล้วพี่น้องเว้าก็สิบ่ถูกแล้วล่ะ
โอ้ย
โอ้ย
บ่ได้บ่ได้บ่มีแต่
บ่มีบ่
อันนี้เลยมีแต่ปลายไป
ผุนไปเอาน้อยใหญ่ๆเฮาพุ่นปะ
มาเสียมจะถึงอย่างนี้
ถึงถึงครับ
นะครับครับเลยบาน
ถึงบ่ล่ะ
นี่
เกแห้งบ่ โอ้ออกขาแล้วขาแล้ว ตะเวนเทิงฟางพี่น้อง โอ้มาแล้ว อืมบาทนี่ เรียนเขาใส่บุบาท
เพื่อนน้ำมันเหี่ยวบ่มีว่าเรียนใส่
บ่มีเรียนบ่มีเรียนเขากลางกอว่าซะ
บ่ ยกเอารถบ่
ชุบ ลอยลงมาแล้วครับลอยลงมาแล้ว นะบักใหญ่นะพี่น้อง เอ้ยบังไฟแสน บังไฟหมื่น
ผ่านบ่
ทานจวด ขึ้นดีปันยัง ตก
ไป ออกก่อน
ขั้นไปทางไหนระบาดเฮา
อยู่แล้ว
ขั้นออกไปนี่
อืมก็ไปห้ารถเลยก่อน
ไปไปนี่ขั้น
หอยน้องใหม่ยังได้มาใหญ่เถอะนอนให้เอามาถิ่มเอาไปเด้
สิกินหมดบ่นอนนั่น ปุ่น บุ้ยสำนักก็ได้แกงใส่นั่นอันเฮ็ดละตัวนั้น
ไปไปไปพอแล้วพอแล้ว สมควรแล้ว ตีสั่งลาอเดละคำ
เอ้ย โอ้ยจะเป็นภาคข่อยหมุนเนาะไอ้เนาะ
แล้วความลำบากความให้ตัวสิได้มาแต่ละนอ
แม่นอยู่
มันไม่ได้ง่ายเด้อพี่น้องโลละห้าสิบโลละสี่สิบหยัง
โอ้ย
เออ
โอ้ยพี่น้อง
เอ้ย
โอ้ย เอื้อนเอื้อนไม่แน่นะซื้อนั่น
อ้วน
เออนั่นแม่ถึกแล้วบาท
มาเด้ออ้วนอ้วน
เอื้อนจอยแต่เอื้อนอ้วนละถึกแล้ว เอื้อนเมียเอื้อนก็บ่ถึก
เอื้อนจอยไปแล้วยังอ้วนอยู่
ฮะ
จอยไปแล้วมันยังอ้วนอยู่
โอ้ยสวยสิออกได้พี่น้อง โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน ฮ้อนคักฮ้อนแน่ฮ้อนเตฮ้อนมานี่ไปไหนหนอ
รู้สึกว่าไหม
เหลียวเบิ่ง เหลียวเบิ่งพี่นี่เนี่ยเราบ่แม่นแล้ว นั่งเข้าหม้ออยู่เทิงอัน ก้อนขี้อันหินนี่บ่ กองขี้ดินนี่บ่
นี่ อยู่บ้านมาศึกษา
ได้บ่
เดี๋ยวเบิ่ง
ได้บ่
เห็นกองงามได้พอกินอยู่เลย
บ่ เขานอกบ้านเนาะ
บ้านไปกินเฮียนหมูแล้ว ติดกัน
อันนั้นก็สิไปตู้กินเฮียนหมูคือกันบ่โดน โอ้ย
ขอบคุณทุกคน
ของโฮมก่อนพี่น้องฮ้อนแฮง ตาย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 
ยอมกินค่ะ
แดดแดดแดด ปาดยักมาแล้วครับ หุ่น ยักมาแล้วครับผมหุ่น ตายแดดบ่บาดนี่
ไอเดียระบาด
โอ้พี่นี่ครับ
หมูใส่
จ้า โอ้ยตายแดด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 
มาพอได้จังไดมาพออายเราโอ้ย
หาไป
ได้บ่
ดิ ได้แกงอยู่จ้ะ
คอยสิ ค่อยสิไปกินแกงหน่อไม้กับเห็ดน้ำเจ้าดู
คือเฮ็ดมื้อเช้านี่
นั่นล่ะ
นั่น
ค่อยบ่ซื้อค่อยสิกิน
แกงใส่อิ่มได้เลยนี่
โอ้ได้อยู่ตัวนี้ ได้อยู่ได้อยู่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอาน้ำออกก่อน บ่ได้ค่าโฆษณาน้ำเพิ่นดอก
เอาความใส่บาน
คุณนะครับความใส่ในปียังหนังของอ้ายแล้วนะนี่เร็วที่สรุปคลิปไว้ไว้
อ๋อคือบ่คอน อ๋อมันแก่มันอ่อน
เอามันอยู่สูง
บ่ แก่อยู่บ่นี่
มีหน้าที่ซับออกก็ซับเป็นอย่างนี้
เอออ่อนอยู่
พอนอยู่บ่
อ่อนอยู่
อ่านพอแล้ว โอ้ย
เต็มตาคือเก่าเว้ย
เต็มตาคือเก่าเว้ยน่ะคันอยากเต็มอีหลีเอาว่องเกมมาใส่อีก
โอ้ย ก็แล้วมาบางหันนี่ มันว่าอันชั่วโมงสองชั่วโมงอยู่ห้าชั่วโมงหนึ่งบ่ทันถึงอยู่
คือร่วมมาวังหันกันยังได้กินอยู่อุ้ยเอาบ่เอาบ่มังหัน
อันไหน
ขี้ไรพอเนาะ
กินบ่แล้วกินบ่เบิด
ห่วยพอสิไปกินน้ำอยู่แหม่มันก็สิหมดตัว
เมาคือตายมันซื่อๆบ่มาจักเที่ย
เป็นไงไข่หมูแดงใส่หนอมาใส่
เดี๋ยวบัดอย่างนี้ <laughs> ผมพี่น้องครับคลิปนี้นะครับบ้าบอยกับสีคอสรุปไปสนีสก่อนครับนี่กระต้าบ้าบอยครับนี่ในเตเตาครับเตาต้มมีแต่เตางามๆครับผมย่างคนละฝากกันกับอันอ้ายเพิ่นครับอ้ายเพิ่นก็มาอีกน้องอันฟังน้องบ้าบอยก็มาอีกฝั่งหนึ่งครับ นี่ครับได้อยู่ครับผมมื่อนี้มาพอกับมาพอกับพี่ตองครับกับอ้าย ขอบคุณนะครับ มื้อนี้พี่สีบ่มากได้บ่ได้มวนพี่น้องกับยายจอย สำหรับคลิปนี้นะครับบ้าบอยกับสิขอไว้สำนีสักกันครับพบกันคลิปหน้าเด้อให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงกันสุขสุขคนครับผมสวัสดีครั
ครับสวัสดีครับ
บบ๊ายบาย
จ้า
ตาดมืดอือคืออยู่มันเห็นหอดหน้าแต่ละคนมันย้อนแสง
มันเป็นหยังก็คนมันหนาบ่ขาวก็เลยบ่เห็น
ว่านักศึกษาว่าแม่แม่แม่ไปอันอัน หาหน่อไม้บ่เดี๋ยวหนูสิเขาเบิ่ง
<laughs>
เมื่อวาน